สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลายเมนูกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศครึ้มๆ ฝนปรอยๆนะคะ เราจะมาทำแกงเห็ดน้ำใสนะคะ ก็จะมีเห็ดนางฟ้ากับเห็ดฟางค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลักนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีพริกแดง ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวจะขอไปโขลกเครื่องแกงของเราสักครู่นะคะ หลังจากโขลกเครื่องแกงของเราเสร็จนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำของเราเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไป ตามด้วยเห็ดค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ หรือจะใช้เป็นคนอร์ก้อนก็ได้ค่ะ สักครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าประมาณ 1 ทัพพีนะคะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า ใส่ไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมเอาก่อนที่จะตักใส่ถ้วยนะคะ กลัวมันจะเค็มไปนะคะ ชิมรสสักหน่อยค่ะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเห็ดสุกแล้วก็ค่อยใส่ใบแมงลักเข้าไปก็เรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เดือดมากแล้วนะคะ เห็ดเราก็น่าจะสุกแล้วค่ะ เพราะว่าเห็ดที่ใส่ไปมันก็สุกง่ายอยู่แล้วเนาะ เราก็จะมาใส่ใบแมงลักค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ หอมจ้า ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมจ้า ก็คนสักหน่อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า แกงเห็ดน้ำใสของเราอากาศชื้นๆแบบนี้กินแล้วสดชื่นชื่นใจค่ะ โล่งคอดีเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ